อ่าวันนี้ Snooker Society เราไปอยู่ที่ O'min Cues นะครับ เพราะได้ข่าวมาว่า มีไม้คิวรุ่นยอดฮิตนะครับ ราคาไม่สูงแค่ สี่พัน บาทนะครับ แต่เป็นที่นิยมของแฟนพันธุ์แท้ O'min Cues นะครับ พี่โอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าไม้คิวมีอยู่รุ่นหนึ่งที่ราคาแค่ สี่พัน แต่เป็นจำปาเล็บมือ
ครับ
ฮิตมาก
เป็นคิวเป็นคิวสองท่อนฮิตมากครับ
ขายดีมาก
ขายดีมากสำหรับคนเพิ่งเริ่มหัดเล่น
อืม
พกพาไปไหนก็สะดวกสบาย
อืม พี่อธิบายหน่อยดิครับว่าวัตถุดิบวิอะไรยังไงบ้าง
เป็นคิวเป็นคิวเขาเรียกว่าคิวห้าจำปา
ครับผม
สองท่อน
ถ้าจำปามีมีแลบด้วยเหรอครับ
มีแหลบด้วยหนึ่งแหลบครับที่แก้มครับ
อืม แล้วไม้ไม้ไม้เป็นไม้อะไรพี่ไม้ด้าม
เป็นไม้ด้ามเป็นไม้เอ่อไม้ดำดงหรือไม้เอ่อไม้
ไม้ดำไม้ดำดง
ไม้ดำครับ ไม้ดำดง
เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่แก้มเพิ่มเข้าไป
ครับ
เป็น
แก้มแก้มก็ส่วนมากจะเป็นไม้ไม้น้ำจ้อยไม้จันดง
อ่านี่นะครับ
นี่ครับนี่แก้มอันนี้ครับครับ
อ่านี่ ที่บอกว่าขายดีเพราะว่า
เพราะว่า
สี่พัน แต่ได้ O'min Cues
ครับ
ได้จำปาเล็บมืองานแฮนด์เมด
ครับ
ใช่ไหมพี่
ถือว่าเป็นงานแฮนด์เมดรุ่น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 
รุ่นเริ่มต้น
รุ่น รุ่นต้นๆครับ
เป็นไม้คิวสองท่อน มีต่อเกลียวนะครับ
ครับเป็นเกลียวเดือย
ไม่มีท่อนเดียวเนาะ
เป็นเป็นเกลียวเดือยแต่ว่าเราก็ปั๊มเกลียวครับปั๊มเกลียว
อืม อ่าอ่าเป็นโลโก้ ของแท้แน่นอน
ครับไม้นี่ผ่านขั้นตอนการอบการบ่มมาแล้วเรียบร้อยครับ
อืม คือทางไม้ไม้ปลายไม้ด้าม
ผ่านการอบบ่มบ่มมาแล้วเรียบร้อยครับ
อืม ละละจำปานี่มีไม้น้ำจ้อยมีไม้อะไรพี่
ก็มีพวกไม้ที่เราผ่าเหลือเศษๆอะไรพวกนี้ครับที่ยังพอพอมาทำจำปาได้ครับเป็นพวกไม้น้ำจ้อยไม้จันดงไม้จำดงไม้พยุงไม้สาทร
อืม อืม
ไม้แสมสาร
อ่าแล้วอย่างคุณภาพไม้ปลายเป็นไงบ้างพี่
คุณภาพไม้ปลายไม้ จะเหลือจากที่เราคัดจะไปทำคิวรุ่นรุ่นแพงๆครับ
อ๋อ
ตั้งแต่รุ่น Classic Perfect Climax Imagine อันนี้ก็จะจะเกรดจะต่ำลงมานิดนึงแต่ว่าไม้ก็ผ่านขั้นตอนการเหลาอบบ่มมาเรียบร้อยแล้ว
อืม ซึ่งตอนนี้ผมเห็นพี่บอกว่าได้พัฒนาช่างไม้คิวขึ้นมา
ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อ
ก้านรงค์
ก้านรงค์
เป็นเขาเป็นใครอะไรยังไงแล้วเขา
เขาเป็นเด็กชาวกะเหรี่ยง
อ่า
ที่แบบตั้งใจทำงานก็เลย ก็เลยฝึกให้เขาเป็นช่าง
คือตอนแรกก็คือทำงานเล็กๆน้อยๆไล่ขึ้นมา
ใช่ทำงานพวก พวกทำสีทำอะไรพวกนี้ทำน้ำหนัก
แต่ตอนนี้เขามาทำคิวไม้คิวรุ่นนี้ให้พี่ละ
ใช่แล้ว
เห็นบอกวันหนึ่งก็ทำให้พี่ ได้กี่ด้าม
ห้าหกด้าม
คือผมไม่รู้ปริมาณนะ ถ้าอย่างนี้ถือว่าเยอะน้อยยังไงพี่
ถือว่าเด็กเริ่มหัดใหม่เริ่มเป็นงานใหม่ๆทำได้ประมาณนี้ถือว่า ควบคุมคุณภาพได้แล้วก็ได้ปริมาณขนาดห้าหกด้ามเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ
อืม
ถือว่า ชั่วโมงชั่วโมงเศษๆได้หนึ่งอัน
อืม แล้วแล้วพี่ได้ตรวจงานเขาแบบว่าคุณภาพงานเขานี่โอเคใช่ไหม
ตรวจงานครับตรวจงานแล้วก็ทุกคนก็ให้กำลังใจเขาว่าเขาเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ทำงานเรียบร้อยดีแล้วก็พยายามพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อย
อืม ครับ ก็คือนี่เหมือนก็
ๆมันสมราคาครับมันสมราคามากเลย
อืม ก็คือกำลังก้าวก้าวก้าวขึ้นมา
ครับ
เป็นช่างมือแบบ
อีกหน่อยเขาก็จะเป็นช่างใหญ่ครับ
อืม อ๋อพี่ก็จะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะ
พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
เพราะว่าตอนนี้ผมเห็นในโรงงานมีช่างรุ่นใหม่หลาย โอ้โหเยอะนะ
หลายคนครับตอนนี้
เข้าไปนี่เป็นสิบสิบนะ
ตอนนี้ พนักงาน O'min Cues มีทั้งหมด เกือบห้าสิบคนแล้วครับ
เอาเหรอ
ครับ
อืม เพราะว่าตอนนี้พี่ก็ เตรียมที่จะบุกตลาดจีนเต็มเต็มตัวแล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อืม ก็สำหรับ คนที่อยากได้ไม้คิวโอมินที่ นี่ในราคาเริ่มต้นนะครับ เป็นจำปานี่นะครับเล็บมือ
เขาบอกว่าเอาดีกว่าสองสามพันนิดนึงแล้วก็เอาเอารุ่นนี้มาเสนอเขา
อืม
เขาก็พอใจกัน
บางคนเขาบอกว่า โอ้โห ถ้ามีไม้คิวโอมีนี่ต้องด้ามเป็นหมื่น ไม่จำเป็นเนาะ
ไม่จำเป็นนี่รุ่นนี้ก็มา turn ได้ ซื้อไปแล้วจะมา
อืม
turn เป็นรุ่น Classic Perfect Climax ก็เอารุ่นนี้มา turn ได้
อืม ก็กลายเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ยอดฮิตนะสำหรับสำหรับคนที่อยาก
ยอดฮิตครับ
มีไม้คิวโอมินคิวสักด้ามนะ อาจจะแบบงบประมาณไม่ได้มีหลักหมื่น งานก็มีคุณภาพนะครับ การันตีโดย ผู้ชายคนนี้ครับ พี่โอมินบุรีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ